สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาณาจักรของมาเชเต้ตำนานนะครับ ก็คลิปนี้จะพามาดูวิธีการซ่อม อ่าระบบไฟ คือรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ของไอ้เจ้า อดีตรถตำรวจนะครับ เป็นสมาร์ทไทเกอร์ boxer อันนี้ boxer200 ครับ รหัสมัน ก็คือเครื่องยนต์สองร้อยซีซีนะครับ แต่ความแรงนี่คือห่วยแตกครับ ก็คือเป็นรถที่ของไทยทำขึ้นมานะครับ แต่มันไม่ได้คุณภาพนะครับ ซึ่งมันเป็นเคยอ่าถูกทำมาเป็นรถตำรวจนะครับ แต่ก็ยกเลิกไปแล้ว เพราะว่ามันทำมาแล้วมันจุกจิกนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และความแรงมันก็เทียบเท่ากับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของเราเนี่ยนะครับ เวฟตัวคาบูนะครับ แทบจะสู้ไม่ได้ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันทำมาความแรงมันสู้ไม่ได้แตกต่างมากเลยครับ ก็เลยกลายเป็นรถร้างไปนะครับ อ่า วันนี้พอดีมีลูกค้า อ่า สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็มาลองไล่ไฟคือไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับ อ่า อันนี้คือสตาร์ทก่อน แล้วก็นะครับ แล้วก็แล้วก็สตาร์ทดูไฟ ไม่มีออกเลยนะครับ จริงมันต้องมีไฟดิ้นออกแป๊บๆๆเลยนะครับ อันนี้เราถอดออกจากจุกหัวเทียนนะครับ ถอดจากปลั๊กหัวเทียนเนี่ยนะครับ ก็มาลองสตาร์ท อ่าครับ คราวนี้มาเริ่มไล่กันนะครับ ขั้นตอนในการไล่ขั้นแรกเลยครับ คือไล่ชุดสายไฟที่ออกจากมัดไฟนะครับ มัดไฟก็จะมีเจ้าพันเซอร์ครับ จะมีพันเซอร์ มีชุดขดลวดมัดไฟเนี่ยครับ ตัวกำเนิดไฟนะครับ อันนี้คือน่าเป็นชุดไฟเกียร์นะครับ เกียร์ท็อปสูงสุดมีมาแค่นี้แหละครับ อ่า แล้วเดี๋ยวมาไล่ดูไอ้เจ้า นี่ครับ เริ่มแรกเลยครับ เนี่ยมันจะเป็นดำแดงนี่รู้เลยครับ คือระบบไฟรถ อ่า ที่ทำมาจาก เป็นระบบคอยสตาร์ทนะครับ หรือว่ากระแสไฟ เอ ซี เนี่ยสลับเนี่ยแหละครับ คือสตาร์ทปุ๊บ มันจะส่งไฟจาก อ่า คอยสตาร์ทวิ่งเข้ากล่องเลยครับ วิ่งเข้ากล่องแล้วก็ไฟก็จะออกมาติดเลยครับ อ่า โดยมี pulser นะครับ pulser ก็น่าเป็นสองสายนี้ครับ pulser ส่วนนี้ก็เป็นชุดไฟนะครับ ชุดไฟออกจากอ่า ออกมาจากมัดไฟนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือให้เราเช็คเลยครับ โดยผมจะใช้มิเตอร์นะครับ มิเตอร์มัดวัดไฟเนี่ยครับ เริ่มแรกผมจะใช้ไฟ อ่า ย่าน อ่า เอ ซี นะครับ เอ ซี สิบ เอ ซี สิบ นี่ผมจะใช้สำหรับ วัด pulser นะครับ เพราะว่า pulser มันใช้แรงดันน้อยนะครับ ก็ต้องใช้ เอ ซี สิบ ถ้าเป็น ห้าสิบ เนี่ย เข็มไม่ไม่ดิ้นแน่นอนครับ รับประกันได้เลยครับ อ่าครับ เดี๋ยว มาไล่ครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มก่อนครับ ผมต้องไปหาโต๊ะเครื่องมือนะครับ อ่าครับพอผมตั้ง ได้สูงแล้วนะครับ ผมก็ทำการอ่า วัด pulser ก่อนเลย pulser ก็มีสองสายนะครับ สายเขียวกับสาย อ่าอันนี้เขียวขาวแล้วก็เป็นน้ำเงินขาวนะครับ pulser โดยทั่วไปที่ทำกันมา มันน่าจะ ใกล้ๆกับของพวก Honda Wave เนี่ยครับ ให้เราจิ้มอ่า ขั้วบวกเนี่ยใส่กับ สายน้ำเงินขาวเนี่ยครับ จิ้มเข้าไป อีกเส้นหนึ่งก็ให้จิ้มกับเขียวนะครับ สีดำของเรา แล้วก็ให้เราสตาร์ทครับ ต้องทำการจิ้มใหม่ก่อน สีแดงจิ้มกับสีน้ำเงิน สีดำจิ้มกับสีเขียว แล้วเดี๋ยวมาดูครับว่าเข็มจะกระดิกไหมนะครับ คราวนี้เดี๋ยว นะครับ มันจะกระดิกนิดนึงนะครับ กระดิกไม่มากครับ นะครับก็มีกระดิกครับ pulser ถ้ามันกระดิกขึ้นมาคือไม่เสียนะครับคราวนี้มาไล่ คราวนี้ก็เป็น ไอ้เจ้า ดำแดงนี่ก็คือ ไฟจากคอยสตาร์ทนะครับ ก็ให้เรา เอา เปลี่ยนเป็นย่านที่ อ่า ห้าสิบก็ได้ครับ หรือว่าสองร้อยห้าสิบก็ได้นะครับ เอางั้นเอาห้าสิบดีกว่าครับ แต่ถ้าห้าสิบอาจจะ ย่านจะน้อยไปอาจจะเข็มจะวิ่งแรงนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราสตาร์ทไม่ต้องแรงมากครับ อพอย่านห้าสิบแล้วแล้วก็ เอา สีดำเนี่ยกาวจิ้มกับที่ไหนก็ได้โครงรถครับ อ่าสีแดงนี่เราก็ จิ้มกับที่ คอยสตาร์ทนะครับ สายสีแดงนะครับ กับดำแดงนะครับ เสร็จแล้วก็สตาร์ทครับ เรามาดูว่ามันจะวิ่งไหมนะครับ นะครับวิ่งครับ แรงมากอ่า แล้วพอสตาร์ท ไฟออกมานะครับ พอเสร็จแล้วให้เราประกอบคืนนะครับ อ่าเสียบปลั๊กคืนไปเลย ตอนนี้ไฟ ที่ออกมา จากนี้ มีปัญหานะครับ ก็คือ จิ้มกลับคืนครับ แต่ถ้าใครบอก อยากทดสอบ แบบบ้านๆนะครับคือเอาสายสีแดงเนี่ยดำแดงเนี่ยมาจิ้มกับพวกโครงหรือว่าจานไฟพวกเนี้ย ถ้ามันมีไฟขึ้นแสดงว่ามันใช้ได้อันนั้นมันก็จริงนะครับแต่มันจะมีบางครั้งที่มันไม่จริงนะครับ มันจะมีทำให้เราผิดพลาดไปนะครับถ้าเราไม่ใช้ มิเตอร์ครับ แล้วผมจะอธิบายให้ฟังนะแบบ ยังไงนะครับ ประสบการณ์มันจะสอนเราเองครับ อ่าพอเข้าแล้วเราก็มาไล่ที่กล่องไฟนะครับนี่คือกล่องไฟมันนะครับ กล่องไฟมันก็ใช้เลียนแบบเหมือนกับ โนวาเทน่าเนี่ยครับ แต่ผมไม่รู้ว่าสายจะเหมือนกันไหม อ่าแต่ถ้าเราแปลงเป็นใส่ของเวฟก็ได้นะครับ ถ้าเราลองแปลงดูแต่ผมก็ยังไม่เคยแปลงนะครับ คราวนี้ผมจะมาลอง วัดอ่า ว่าหลังจากที่เราต่อสายไฟต่อปลั๊กมาแล้วเนี่ย สายไฟจะมีขาดตรงไหนไหมเรามาคราวนี้มาวัด อ่าที่ ไฟเข้ากล่องเลยครับ ไฟเข้ากล่อง นะครับถอดมาครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ให้เรา ใช้ย่านวัด pulser ก่อนเลยว่า pulser วิ่งเข้ากล่องไหมให้เราใช้เหมือนเดิมครับ เอ ซี สิบ นะครับ เหมือนขั้นตอนแรกนะครับ pulser ก็เอา จิ้มที่ ตรงนี้แล้วก็ ไอ้สีดำก็ไปจิ้มที่โครงก็ได้ครับ คราวนี้ ถ้ามันขึ้น ก็โอเคครับไม่มีปัญหาคราวนี้มาไล่อีกทีนึง ว่าไอ้สายไฟ เส้นนี้มันจะขาดไหม ไอ้ดำขาวนี่ มันน่าจะเป็นอ่ากาวนะครับถ้าเป็นของไอ้เจ้า Smart Tiger เนี่ย แต่ส่วนไอ้ขาวดำเนี่ย น่าเป็นไฟออกมาช็อตกับ สายกาวหรือว่าโครงนะเพื่อที่จะดับเครื่องนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาไล่ตัวนี้ครับก็คือ จะใช้ ย่านวัดเหมือนเดิมครับห้าสิบ ก็เอาจิ้มที่ตัวแดงเหมือนเดิมครับ เอาเอาสีดำก่อนกาวก่อนแล้วก็ แดง นี่ครับ จิ้มเสร็จแล้วก็ มาวัดดูครับว่ามันจะวิ่งไหม เราต้องถอดออกจากกล่องไฟก่อนนะครับ อ่าอันนี้วิ่งนะครับ โอเคครับ พอวิ่งเสร็จ เราก็รู้ได้เลยว่าสายไฟ ระหว่าง จาก ข้างล่างมาถึงนี่ไม่ขาดนะครับ เสร็จแล้วนี่ครับจุดพีคของมันก็คือให้เรา จับ ใส่กล่องคืนให้หมดนะครับ อ่าแล้วเราจะมาเห็นข้อแตกต่างมันครับ ก็ อาจจะมียุกยิกดุกดิกบ้างนะครับเพราะว่า ถ่ายคนเดียวทำคนเดียวนะครับ เสียบคืนเลยครับ นี่นะครับสาเหตุที่บางคนอาจจะหาไม่เจอนะครับ อ่าคราวนี้พอเสียบเสร็จให้เรามาวัดแรงดันอีกทีนะครับ อ่าแรงดันอ่าของคอยสตาร์ทนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่คอยสตาร์ทเนี่ย มันจะมา ตักเอตายตรงนี้นะครับก็คือ จิ้มลองอีกทีนึงครับ เหมือนเดิมครับย่านไฟห้าสิบ ก็ได้ครับ ก็ดำแดงอ่า หลังจากที่เราเสียบครบวงจรแล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูครับว่า เข็มมันจะกระดิกไหมนะครับ เมื่อเราต่อเข้ากล่องครบวงจรแล้วนะครับ นี่ครับไม่มีเลยนะครับไฟไม่ออกเลยคราวนี้ เข็มไม่กระดิกเลยนะครับ อ่า ถ้าไม่ออกก็คือสรุปได้เลยครับว่า คอยสตาร์ทเสียแน่นอนครับเพราะว่า เมื่อ เรามาต่อเข้าครบวงจรแล้วแรงดันนี้ไม่มีเลยนะครับแรงดันหายเลย ก็คือ คอยสตาร์ทเนี่ยมันเสียครับแต่เมื่อเราถอดเนี่ยแรงดันมันมี เนี่ยครับเป็นจุดพีคที่ว่า ช่างบางคนอาจจะหาไม่เจอนะครับ หรือบางคนงมงมตั้งนานนะครับ ก็คือ แค่นี้เองนะครับ ก็คือว่าคอยสตาร์ทเสียครับ นี่ครับ เราต้องมารื้อชุดนี้ครับ ออกจากชุดมัดไฟมาดูครับ แล้วเราก็เปลี่ยนคอยสตาร์ท แล้วก็ ลองสตาร์ทดูอีกทีนะครับ นั่นแหละครับถ้าเป็นแบบ ทดสอบแบบบ้านๆหรือว่าผมเคยเห็นในคลิปนะทดสอบบ้านๆเนี่ย เขาเอาไอ้สายสีแดงเนี่ยดำแดงเนี่ย ถอดมาแล้วมา จ้ำกับโครง แล้วสตาร์ทอ่ามีไฟโอ้ใช้ได้ใช้ได้ แต่เวลาพอมันเข้ากล่องจริงเนี่ย มันครบวงจรเนี่ยแรงดันมันหายนะครับ แรงดันที่มันจะดันเข้ากล่องไฟเนี่ยครับ แล้วจะแปลงไฟโดยไฟออกมาให้เป็นเนี่ยครับ ดำเหลืองเนี่ยไม่มีนะครับ เพราะแรงดันตัวนี้ไฟไม่ออกครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอดตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเปลี่ยน มาเช็คดูคอยสตาร์ทมันนะครับ อ๋อผมก็ลืมบอกไปนะเพราะว่า ถ้าเป็นไอ้รุ่นคอยสตาร์ทพวกเนี้ย เราไม่ไม่จำเป็นต้องไปเช็คอ่าไฟออกจากมัดไฟนะเพราะว่า มันไม่จำเป็นต้องใช้ไฟจากมัดไฟนะเพราะว่ามัดไฟจะมีหน้าที่แค่ แปลงไฟมาเป็นไฟชาร์จกับ พวกไฟ หน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายพวกเนี้ยครับไปเลี้ยงหมดเลย ถ้าเป็นไอ้ระบบคอยสตาร์ทเนี่ยจะมีหน้าที่คือปั่นไฟออกมานะครับปั่นไฟ เป็น สายดำแดงวิ่งเข้ากล่องเลยครับ ไม่ต้องเกี่ยวกับมัดไฟทั้งนั้นนะครับวิ่งเข้ากล่องเสร็จ แล้วก็แปลงไฟออกมาเป็นไอเนี่ยครับ ในเมื่อไอ้พันเซอร์มันตัดกับ ติ่งมันนะครับผมก็กำหนดการจุดระเบิดมัน เนี่ยครับถ้าเป็นไอ้รุ่นมัดไอ้ คอยสตาร์ทเนี่ย มัดไฟไม่จำเป็นก็ต้อง ไปเช็คมันก็ได้นะครับถ้ามันไม่ไหม้หรือว่าไม่เสียอะไร แต่ถ้าเป็นพวกระบบไฟที่ไม่มีคอยสตาร์ทนะครับที่เป็น เหมือนไอ้พวกรุ่นใหม่ๆพวกเนี้ยพวก ยามาฮ่าสปาร์คพวก โซนิกพวกอะไรใหม่ๆพวกเนี้ย มันจำเป็นที่จะต้องใช้ไฟจากมัดไฟนะครับ เพื่อจะวิ่งเข้าไป อ่า นี่ครับ แผ่นชาร์จเสร็จ แปลงไฟจากแผ่นชาร์จออกมา จะมีเส้นหนึ่งวิ่งเข้ากล่องครับ อ่าพอไฟวิ่งเข้ากล่องเสร็จ มันถึงจะออกมาเป็นไฟวิ่งเข้าหาคอยหัวเทียนนะครับคอยจุดระเบิดตรงนี้ครับ อ่าระบบมันต่างกันนะครับแต่ผมว่าไอ้ระบบ ดี ซี หรือว่า ไอ้พวกรถรุ่นใหม่เนี่ยดีกว่าครับ ไอ้เนี่ย ส่วนมากอ่ะคอยสตาร์ท มักเสียง่ายนะครับ หลังจากที่ผมถอดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ก็ จะทำการถอดน็อต แล้วเอามัดไฟมานะครับเพื่อที่จะ เปลี่ยนไอ้เจ้าคอยสตาร์ทเนี่ยนะครับ หลังจากที่ผมถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็ คอยสตาร์ท คู่นึงครับสองตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการถอดแล้วไปเทียบอะไรดูนะครับ ถ้ามันถอดไม่ได้หรือว่า ไม่มีอะไร ผมก็ต้องสั่งยกชุดเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าอะไรจะมีเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องทำการบัดกรี เอาสายไฟนี้ออกกันนะครับ แล้วก็เราทำการต้องตีหมุดออกมา ผมเห็นแล้วหมุดมัน หมุดมีอยู่สองตัว หมุด ยึด เจ้าคอยสตาร์ทเนี่ยครับ อ่าสรุปครับตัวนี้ มันเป็นคอยสตาร์ท ทำ ติดกับ ชุดมัดไฟมาเลยนะครับ อ่าผมลองต่อออกดูแล้วก็ ลองเช็คดูแล้วมัน เปลี่ยนแค่คอยสตาร์ทไม่ได้นะครับ ต้องสั่งยกชุดเลยครับ ไม่ไม่เหมือนพวกอ่าเวฟนะครับ เวฟร้อยเนี่ย มันจะมี แต่มันจะมีรุ่นหนึ่งที่ว่า คอยสตาร์ทในตัวก็มีนะครับ แต่ บางรุ่นก็มีเปลี่ยนคอยสตาร์ทได้นะครับ อันนี้คือเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ก็คือ ต้องสั่งยกชุดเลยครับ ครับผม แล้วเดี๋ยว ผมจะสั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำการประกอบและสตาร์ทดูนะครับ ต้อง ไปเช็คอะไรก่อนนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ